ที่นี่เป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในเยอรมนีแฟนบอลอัดกันเข้ามาเชียร์ในสนามแห่งนี้ผมคิดว่าสนามนี้มันใหญ่เป็นอันดับ 7 ในยุโรปด้วยนั่นบอกถึงศักยภาพและในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ได้ใช้ศักยภาพนั้นให้เป็นประโยชน์อย่างแท้จริง
แล้วพวกเขาก็มีทีมชุดมหัศจรรย์เกิดขึ้นที่สนามแห่งนี้ด้วย โดยเฉพาะทีมของเยเกนคล็อปครับที่โค่นไบเยิร์นมิวนิกคว้าแชมป์ลีกได้ 2 สมัย แล้วก็ยังมีผู้เล่นที่ยิ่งใหญ่อีกหลายต่อหลายคนครับที่เติบโตขึ้นผ่านการเล่นในสนามแห่งนี้ด้วย
เป็นการเล่นที่เหนือชั้นกับเพื่อนร่วมทีม เบรโดซัว ลูกนี้ได้เตะมุม ผู้รักษาประตูหยุดได้ดี ผู้รักษาประตูพยายามที่จะโยนให้เพื่อนร่วมทีมแต่ก็พลาดไป
เบร์นาโดซิลวา
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับยิงได้เฉียบขาดเป็นประตูที่ยอดเยี่ยม ด้วยคลาสอย่างนี้ไม่มีพลาดอยู่แล้วครับ
ด้วยความนิ่งล้วนๆเลยนะครับ ถือว่าสมราคาจริงๆ
ประตูแรกของเกมนำ 1-0 ไม่น่าโดนใบเหลืองแค่ฟรีคิกเท่านั้น
คริสเตียโนโรนัลโด
โฮเลเซน มีโอกาสเปิดบอล บล็อกได้สุดยอด เขากำลังทุ่ม
แรชฟอร์ด
ได้โอกาส ดูมีลุ้นแต่กองหลังทำได้ดีกว่า
เบคแฮม การินชา
เป็นการเล่นที่ดีมาก
ลาเซน
คว้าไว้ได้
บรูโน่ เฟร์นันเดส คริสเตียโน โรนัลโด
โอ้เขาผ่านไปแล้ว คริสเตียโน โรนัลโดหยุดได้ดี ไม่มีใครครองบอล เขาถูกแย่งบอลไปแล้วครับ ผู้รักษาประตูยืนดักไว้ได้เซฟได้ดี เอลเวดี้สกัดได้แม่นมาก
กาก้า เอเวนส์
โหทักษะนี้ยกบอลได้ถูกจังหวะจริงๆลูกนี้ได้ยิง ลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้ ทุ่มเข้ามา
เบคแฮม
คาเซมิโร่ ต่อบอลได้ดี
แรชฟอร์ด
ทำท่าจะเปิดบอล
บรูโน่ เฟร์นันเดส
ฟรีคิกจากตำแหน่งนี้ ฟรีคิกมหัศจรรย์โก้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์ เขายิงได้อีกแล้วกับลูกแบบนี้
ซึ่งบ่อยครั้งนี่เราอาจจะเห็นการยิงลักษณะแบบนี้ผิดเป้าหมายไปไกลนะครับ แต่ไม่ใช่กับครั้งนี้ครับที่ ทั้งน้ำหนักแล้วก็
Und der Torschütze für Manchester
ทิศทางเป๊ะเหลือเกิน
เป็น ประตูตีเสมอ
United in der 41.
1-1
Minute mit der Nummer 15, Roberto Carlos.
ถึงจะมีโอกาสในส่วนนี้ของสนามแล้ว
โอ้ฝั่งรุกก็โชว์ skill ที่ไม่ธรรมดานะครับ แต่ฝั่งรับก็เสียท่าง่ายไปหน่อยเหมือนกัน
เขาพยายามหลบกองหลังแล้วทะลุขึ้นมาได้ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น
การินชา
เล่นบอลอย่างชาญฉลาด
ดาโล
หมดเวลาครึ่งแรกยังเสมอกันอยู่1-1 ผู้ตัดสินเป่าเริ่มครึ่งหลัง โรนัลโดวิ่งทำทางไปยังพื้นที่อันตราย ครองบอลได้ดีแต่ก็โดนแย่งไปทำให้เขาต้องพยายามแย่งกลับคืนมา คืนบอลให้กับเพื่อน โอกาสมาถึงแล้วบอลตรงตัวผู้รักษาประตู ไม่ต้องสงสัยเลยว่าเป็นฟรีคิก
เบคแฮม คริสเตียโนโรนัลโด
ทีมนี้เล่นได้อย่างเข้าขาดูเคลื่อนที่แล้วก็ได้โอกาสแล้วผู้รักษาประตูกระโดดเซฟได้อย่างยอดเยี่ยม พาบอลบุกขึ้นโอ้โหยิงลูกนี้โอ้โหเซฟได้อะไรเช่นนั้นคริสเตียโน่พวกเขาได้เปรียบแล้ว ไฮคลาสจริงครับที่สร้างโอกาสและทำประตูได้ในจังหวะนี้
ก็เป็นลูกยิงที่เปี่ยมด้วยความเนียบเลยแหละครับในสถานการณ์ที่กดดันขนาดนี้
ไล่ตามมา2-1เป็นการเล่นที่ดีมาก
กาก้า เบคแฮม
โอ้โหดูทีมเวิร์คของทั้งคู่
คริสเตียโนโรนัลโด
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก ดูแล้วเขาไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นักแต่ว่าก็น่าจะล้ำจริงๆแหละครับ
ทีแรกนึกว่าจังหวะการจ่ายกับการวิ่งจะลงล็อกแล้วนะครับแต่กองหลังก็ขยับได้ทันอยู่ดี
บาเลล่าในระยะนั้นเขาสามารถยิงประตูได้ เขาดักบอลได้ทำให้คู่แข่งเสียการครองบอล
แรชฟอร์ด
ส่งคืน ไม่ใช่บอลที่ดีผู้ตัดสินจะทำอย่างไร
เบร์นาโดซิลวา
บอลอยู่ที่คาเซมิโร่
เยโร ลาเซน
โอ้เขาผ่านไปแล้วยิงได้เฉียบขาดลูกนี้พุ่งปัดออกไปได้
เบคแฮม แรชฟอร์ด บรูโน่ เฟร์นันเดส
เป็นการเลี้ยงผ่านที่คล่องแคล่วมาก
โรเบโต คาร์ลอส
พวกเขากำลังพับสนามบุกในสถานการณ์นี้ครับ อยู่สูงกว่ากองหลังอย่างนี้ก็ล้ำหน้าละครับ
เบคแฮม แรชฟอร์ด
เสียบอลอีกแล้วครับ
คริสเตียโน โรนัลโด เบคแฮม
จะมีสกอร์เกิดขึ้นอีกหรือไม่ครับในเกมที่คู่ขี้สูสีแบบนี้ทั้งที่เวลาเหลืออีก5นาทีแล้วห่างแค่ประตูเดียว
บรูโน่ เฟร์นันเดส
โอ้โหเป็นจุดโทษในช่วงเวลานี้ด้วย ผู้ตัดสินเป่าแล้วครับเป็นใบแดงแล้วก็จุดโทษ
เสีย2เด้งเลยนะครับแบบนี้ แต่ก็เป็นไปตามนั้นอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแหละครับ
สไลด์มาอย่างนั้นโอ้น่ากลัวมาก
เป็นการเข้าสกัดที่ค่อนข้างอันตรายเลยครับ แม้ว่าจะปะทะมาจากด้านข้าง
โอ้โหเซฟได้อะไรเช่นนั้น แฟนเจ้าบ้านกระตุ้นกันใหญ่แล้วครับเพื่อให้ทีมไล่ตีเสมอให้ได้ในช่วงเวลาที่เหลือ
ถึงเวลาต้องรีบยกระดับเกมขึ้นมาแล้วนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่อาจจะสายไป
โอ้โหยืนโด่งอย่างนี้ก็ล้ำแล้วครับผู้ช่วยไม่พลาด
แนวรับไม่กลัวแล้วครับแบบนี้ตราบใดที่แนวรุกยังมีปัญหาในการแก้ปัญหาตำแหน่งยืน
ป้ายขึ้นมาว่าต่อเวลาอีก4นาที
เอาละครับ พวกเขาส่งเสียงเชียร์กระตุ้นผู้เล่นดังขึ้นมาแล้ว
จุดโทษมาช้ามาก ให้เป็นจุดโทษแล้วครับดูให้เป็นจุดโทษแล้วครับหรือว่ากรรมการจะว่าอย่างไงโอ้โหแดงครับใบแดง
ถูกลงโทษแบบเสีย2ต่อเลยนะครับ ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่วันของพวกเขาซะแล้วละครับแบบนี้
เป็นจุดโทษที่ดี เขาพาตัวเองออกจากจุดนั้นได้อย่างยอดเยี่ยม เขาทำได้จนทำให้ผู้รักษาประตูไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี
ดาก้า
เสียงนกหวีดสุดท้าย ทีมที่มีผู้เล่นมากกว่าก็เอาชนะได้ตามคาดเลยครับ
ใช่ครับ พวกเขาก็ใช้ประโยชน์จากความได้เปรียบเรื่องจำนวนนักเตะได้อย่างคุ้มค่าครับ ปิดเกมได้อย่างที่คาดหวังเลย